โอเคนะครับ ประมาณนี้เลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
โอเคครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ อำเภอเมยวดีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ขับขี่ของเราวันนี้ชื่อน้องนางนะครับ น้องนางของเราไม่เคยขับรถมาก่อนนะ ทำไมถึงคิดอยากมาเรียนขับรถนะนาง
อืมอยากช่วยเหลือตัวเองได้ไปไหนมาไหนเองค่ะ
อืม ได้ เพราะว่ารถมันจอดอยู่เฉยๆแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> มีแต่รถขับไม่เป็น
เราตอนนี้อยู่กับแม่ใช่ไหมอยู่กับแม่สองคน
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ สิ่งที่ผมจะสอนวันนี้ผมไม่ได้มาสอนให้เก่งเลย แต่ผมจะมาสอนให้เป็นพื้นฐานนะครับ ว่าเบรกคลัตช์คันเร่งเราใช้ประมาณไหน ที่เหลือผู้ขับขี่จะต้องนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สิ่งที่ผมสอนคือสิ่งที่จะได้ใช้งานจริงนะครับ เป็นพื้นฐาน เบื้องต้นแล้วเราจะอยู่ในสนามไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วแต่คนนะครับ บางคนบางคนสอนยากเราจะอยู่ในสนามนานนิดนึง ถ้าบางคนสอนง่ายอย่างนี้ตอนนี้ผมอยู่นอกรถนะครับ นั่นแสดงว่าผู้ขับขี่นั้นเริ่มเริ่มมีทักษะที่ความเข้าใจมีแล้วผมถึงปล่อยได้นะครับ ตอนนี้ปล่อยขาสบายแล้วนะคลัตช์อะไรเราก็รู้เบรกอะไรเราก็รู้หมดแล้ว ตอนนี้พื้นฐานที่ผมจะสอนก็คือการเดินหน้าตรงถอยหลังตรงในช่องแคบ ซึ่งนำไปสอบแบบขี่ได้นะครับ ตรงนี้นำไปปอดสอบได้เลย แต่เขาจะตั้งสิบเสานะ สิบเสานั่นหมายถึงเดินยาวถอยยาว เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำให้มันยาวขึ้นได้ ของเรามีสามกลวยจริง แต่เดี๋ยวเราจะตั้งให้มันห่างให้มันเป็นสิบได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นพื้นฐานพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราขับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ถอยหลังออกมาเหมือนเดิม
ให้ให้ถอยออกไปยาวกว่านี้
ได้ได้จ้ะได้เลย โอเค เดี๋ยวเรา
ตามช่อง YouTube ของครูต้าด้วยนะคะ ครูน่ารักสอนดีใจดีค่ะ
เป็นรถสี่ประตูนะครับเพื่อนๆ ก็มีรอยตามรถ มีรอยตาม ข้างๆรถนะครับ นั่นหมายถึงว่า มีการ ขูดขีดมาก่อนนะครับ ถ้าพร้อมหยุดรถแล้วเดินหน้าได้เลยเด้อ อันนี้ก็น่าจะไปเฉี่ยวชนเสาอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ พร้อมแล้วลุยเลยจ้ะ โอเคครับ ทฤษฎีเราก็สอนเรื่องการเข้าเกียร์อะไรมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือการวัดผลนะครับ เบาๆอย่าพยายามให้มันเร็วนะ เพราะถ้าเร็วมันจะมั่ว พอมั่วเสร็จมันก็จะโป้ง ปรับเรื่องการเบรกนิดนึงเด้อเบรกยังมีหัวเสียบ แล้วก็โอเคให้มันหยุดไป อยู่คนเดียวยังหัวเสียบอยู่ เออค่อยๆปรับตัวแล้วทีนี้ก่อนเราจะถอยเราดูก่อนช่องไฟ ข้างขวาข้างซ้ายรถฝั่งไหนแคบฝั่งไหนห่างแล้วเวลาถอยเราต้องแก้ไขนะไม่ใช่ว่า แคบก็แคบไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ถอยตรงอย่างเดียวอันนี้อันนี้มันจะไปชนกับเสาสุดท้ายมันจะแคบเข้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันพอดีกันช่องไฟพอดีกันดูแบบ ไม่น่าจะชนอะไรเงี้ยโอเคเราก็ถอย โอเคครับเข้าเกียร์ถอยได้เลย โอเค ถอยไปดูไปซ้ายขวาดูไปช้าๆเรื่อยๆ อันนี้ช่องไฟเท่ากับสนามสอบเด้อเท่ากันเลยถ้าเราถอยที่นี่ได้ดีสนามสอบเราก็น่าจะผ่านด่านนี้ไปได้ เพิ่มเลเวลความยากนะเพิ่มเลเวลความยากหมุนขวามาเรื่อยๆ เออ ได้ต้องหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆเลย หมุนเยอะๆเออ โอเค หยุดรถเปลี่ยนเกียร์ว่าง เปลี่ยนเกียร์ว่างแล้วนะ เดินหน้าได้เลย
เดินเข้า
ใช่เดินเข้าข้างหน้าแต่ต้องมีการวางแผนนะเพราะว่ารถไม่ได้จอดตรงเหมือนเดิมเราจะต้องมีการตีโค้งตีวงนี่คือการที่คิดว่าจะเข้าบ้านตัวเองได้ไหมนี่คือเบื้องต้นนะนี่ เออมันจะมีการตีวงเข้าแล้วก็กำพงกำแพงอะไรเงี้ยตรงนั้นคือแคบแคบกว่าประตูบ้านเราอีกถ้าเราเข้าได้ก็โอเคน่าจะเป็นไปได้ เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรกไว้แล้วก็แตะเบรกไว้เข้าเกียร์หนึ่ง ก็เดินหน้าวางแผนในการที่เราจะตีวงเข้า ย้ำว่าช้าเท่านั้นนะนางไม่ต้องรีบ แล้วค่อยๆวางแผน ดูวิธีการใช้พวงมาลัยนะครับ อย่าหมุนติ้วๆโดยเด็ดขาดนะครับจำไว้ว่าไม่ต้องรีบ ค่อยๆใช้ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ช้าไว้นะช้าไว้ช้าไว้ช้าไว้ โอเคดีมาก มองหน้ารถต่อไป ดูว่ามันเบียดซ้ายหรือเปล่าเด้อ โอเค เพิ่มความยากขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะต่อไปถ้าเกิดว่าเข้ามาถึงนี่ปุ๊บมันจะเห็นกลวยนี้ใช่ไหมให้เราหลบไปทางซ้ายนะ ก่อนถึงกลวยเราต้องหลบไปทางซ้ายแล้ววนขวามาแล้วเอาหน้าเข้ามาเข้าฝั่งนี้แทน โอเคนะทีนี้เราจะเริ่มเลยนะเราจะไม่พูดเฉยๆเราจะหักหลบไปเลยเราหักหลบซ้ายไปเต็มลำเลยซ้ายเต็มลำผมให้หมดมันพ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเหลืออยู่ ตอนนี้เราให้โจทย์ใหม่แล้วนะครับ ขยับรถเมื่อพร้อม
ไม่ต้องถอยก่อน
ไม่ต้องถอยเราจะวนขวา โอเคช้าๆนะช้าๆ เมื่อพ้นเมื่อพ้นกลวยนี้แล้วให้หักขวานะ เราจะมองเห็นอยู่แล้วล่ะ หมุนมาเรื่อยๆจนรถมัน คิดว่าจะเข้าทางนี้ได้อะตีวงมา ขออนุญาตใช้เสียงดังนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมอยู่นอกรถนะ ต่อให้ผมพูดดังแค่ไหนก็จะได้ยินเบานะครับเพราะว่าอยู่ระยะไกลกัน หยุดก่อน พวงมาลัยหมุนหมุนหมดหรือยัง อ่าถ้าหมดแล้วก็คือ ดูดูในสิ่งที่เราหมุนไปว่ามันมันจะได้ไหมเออถ้าได้ก็ได้ไปถ้าไม่ได้มันกว้างออกไปเรื่อยๆถ้ามีกำแพงมีอะไรเราต้องหยุดแต่นี่มันเป็นรัศมีความกว้างเราไม่เห็นกำแพงเราไม่เห็นอะไรก็แสดงว่าเราต้องไปรอลุ้นแล้วว่ามันจะเข้าไปได้ไหมเมื่อมันเข้าไม่ได้คิดว่าไม่ได้แน่ๆองศานี้ไม่ดีเราหยุดรถแล้วเราก็คืนพวงมาลัยแล้วก็ถอยโอเคไปต่อ
อันนี้คือไปได้เลย
ใช่ตอนนี้ไปไปดูก่อนไปดูตามสถานการณ์ก่อน ดูหน้ารถนะครับท่านผู้ชม หลักการหลักๆผมอยากให้น้องเขารู้พื้นฐานของการขับเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์กระปุกนะครับ <coughs> องศานี้ยากมากๆองศานี้โคตรยากเลยบอกไว้เลยว่ายาก นะครับ แต่ว่ามันจะง่ายเมื่อเรารู้จังหวะรถก็คืออย่าเร็วนะครับใจเย็นๆแล้วเราก็จะเป็นไปได้เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถพร้อมกันนะครับ ว่าได้ไม่ได้นะ รอบแรกผมจะยังไม่บอกอะไรเลยนะครับนี่เป็นการเข้าครั้งแรกในชีวิตนะครับเข้าช่องแคบโดยที่องศามันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ <coughs> องศาไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าน้องทำได้แสดงว่าน้องมีความเข้าใจแล้วก็ผมเชื่อมั่นนะครับ ว่าใครที่ผ่านผมไปนะครับขาดเรื่องการเรียนต่างๆไปผมแนะนำอะไรต่างๆไปเขาจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ หยุด สังเกตดูนะครับ พยายามดันที่จะเข้ามามันก็จะเห็นผลตรงนี้นะครับถ้าเป็นเสาบ้านก็จะชน นะดูตรงนี้ แต่ผู้ขับขี่จะไม่รู้นะครับเอากระจกด้านนี้ลงหน่อย ตอนนี้เราดันดันดันแบบที่จะเข้ามาทางนี้ เรารู้ไหมว่ารถมันจะชนเสาแล้วด้านซ้ายไม่รู้เลยใช่เรามองไม่เห็นเพราะเราดันไง
มองไม่เห็น
เนี่ยจำไว้เมื่อมีคนบอกต้องหยุด ห้ามดันทุลังเพราะว่าถ้าดันปุ๊บนี่มันจบแล้วตอนนี้เราก็จะได้เคลมรถเราแล้ว เนี่ยเสานี่อยู่ตรงนี้ถ้าดูจากกระจก ถ้าเสาต่ำเราจะไม่เห็นแต่ถ้าเสาสูงคือตอนนี้เราอยู่อย่างนี้เลยนะนี่อ่าคือมาอยู่ชิดกับนี่เลยอันตรายมาก ไม่แนะนำให้เดินหน้าต่อนะครับ ไม่แนะนำให้เดินหน้าต่อเพราะฉะนั้นถ้าเดินหน้าอยู่พวงมาลัยรถก็ยังไม่ตรงมันก็จะมาชนเสาที่สองต่อแต่เสานี้ก็จะเบียดหนักนะครับ <laughs> เสาที่สองก็จะเบียดไปข้างนี้อีกหนักเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นหลักการแก้ไขนะครับให้เรา พวงพวงมาลัยค้างไว้ที่เดิมเมื่อกี้ไม่ต้องหมุนอะไรมันเออโอเคเท่านี้เลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าเรางงอ่ะเข้าเกียร์ถอยหลัง โอเคเข้าไม่ถูกนะยังไม่ถูกยังไม่ถูกเหยียบคลัตช์มาเหยียบคลัตช์มาเหยียบคลัตช์มาใจเย็นคลัตช์ลึกๆโอเคเยี่ยมมากค่อยๆถอยออกไปมันจะออกไปที่เดิมมัน โดยที่มันก็จะไม่ชนตัวนี้ด้วยถ้าเราไม่ยุ่งกับพวงมาลัยทีแรกนะอ่ามันจะเบี่ยงออกไปเอง เราดูนะครับ เห็นไหมครับสังเกตดูรถนะครับมันจะออกไปเองของมันนะครับโดยที่ไม่เฉี่ยวชนนะ อ่า ทางหน้าให้หน้ารถตรงไว้นะ ถอยกลับเข้าไปในช่อง ถอยกลับเข้าไปในช่องแคบเหมือนเดิมแต่ว่ายากกว่าเดิมตรงที่รถมันไม่ตรงเหมือนเดิม หลักการมองคือ มองสองข้างก่อนว่าเห็นฝั่งไหนแล้วปรับฝั่งที่ถนัดที่สุดก่อน ดูนะครับ เริ่มเริ่มสอนตั้งแต่สามสิบองศาไปถึงสี่สิบองศานะครับเพื่อเพื่อที่จะให้ได้คิดเรื่องว่ารถไม่ตรงเราจะถอยเข้าไปได้ไหมนะครับประเด็น ทางไหนเห็นให้หมุนไปหาทางนั้นก่อนนะ ทางไหนเห็นให้หมุนไปหาทางนั้นก่อน เห็นซ้ายมากก็หมุนซ้ายมาก โอเคครับประมาณนี้นะครับ เมื่อเมื่อหมุนซ้ายเข้าไปขวาเริ่มเปิดเราก็จะเริ่มเห็นค่อยๆใช้ค่อยๆคืนให้ตรง อย่าให้อย่าให้กว้างกว่ากันนะดูซ้ายดูขวาให้ดี อันนี้แคบแก้ไขไปทางที่กว้าง โอเคดีมาก ดีมาก ถ้ามองว่าซ้ายขวาเท่ากันนะพวงมาลัยตรงไว้ก็จบเลย ตูดต้องไม่แหลมเข้าหาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะต้องไม่แหลมเข้าหาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าแหลมก็ต้องแก้ไขแต่ถ้ารอดปลอดภัยก็ไปได้เลย ดีมากดีมาก เข้ามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ปกติก็คือจะไม่รอดสองเสาหน้านั่นแหละจบแล้ว ถ้าโป้งก็โป้งแต่ที่แรกถ้าไม่โป้งก็แสดงว่ารอดแล้ว โอเคหยุดรถ หยุดปุ๊บเป็นเกียร์ว่างเลย เราก็มองเข้าไปดูภายในที่เรามาเมื่อกี้ทั้งหมดภาพรวมว่ามันยังตรงอยู่ในช่องของเราไหมถ้าตรงก็แสดงว่าก้ำกึ่งดีนะครับใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันไม่ชนโอเคเดินหน้า ใช่ใช่ใช่คือให้มองให้มองว่าฝั่งไหนกว้างเราก็ขับไปทางกว้างก่อน เออใช้ความรู้สึกประกอบเอา ดูว่าล้อตรงไหมดูว่าจะขวาจะซ้ายในความรู้สึกของเรา แค่เรารู้รู้จักเบรกรู้จักผ่อนแค่นี้มันก็ไปได้แล้ว รู้แล้วว่าเออนั่นแหละ อ่านั่นแหละนั่นแหละดีมากดีมาก ตรงไปเรื่อยๆรอบนี้เอาถอยตรงธรรมดาครับรอบนี้ถอยตรงธรรมดาหยุดตรงไหนก็ได้นะถ้าพร้อมก็คือถอย โอเคครับผมยาวคลิปยาวเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวฝากกดติดตามคลิปที่สองของน้องนาง นะครับก็เป็นกำลังใจ นะครับ
โอเค หยุดรถ เกียร์ว่าง เกียร์หนึ่ง ต่อเนื่อง เดินหน้าไปให้เลยกลวยแล้วก็วนนะวน ตอนนี้เอาขับผ่านไปก่อน เวลาเลี้ยวให้เปิดไฟเลี้ยวเสริมไปด้วยนะ โอเค ไปเลย โอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมเทปที่หนึ่งนะครับ